แล้วงานนี้เนี่ยจะขาดพี่วัดไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> นี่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  ซุ้มข้างๆโดนแล้วครับ อุ้ยตัวใหญ่ด้วยใหญ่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 โอ้ย เอานี่อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน Delivery นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ พี่วัดนะครับนี่เบอร์เก้า แล้วก็พรานมิตรอยู่ตรงนู้นนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแม็กนะ <laughs> เสียงจะดังหน่อยนะครับวันนี้ผมมากันสี่คน อ่าผมมา ตกปลา พากันมาตกปลานะครับหมายเนี่ยเป็น อ่างเก็บน้ำบ้านใหม่สามัคคี อยู่ที่ตำบลทุ่งนนทรีนะครับ อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด พอดีว่า ทางชุมชนทางหมู่บ้านที่นี่ครับเขามีการ จัดงานเขาเรียกอะไรนะเทศกาลตกปลาเนาะในพันเนาะ
เทศกาลตกปลา
อ่าก็เขาจะจัดทุกๆปีครับ และปีนี้เนี่ย อ่าเขาเริ่มจัดกันตั้งแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะพัน
วันนี้
ยี่สิบเท่ายี่แปดเนาะ
แปด
อ่าเขาจัดยี่สิบแปด ธันวา จนถึงหนึ่งมกรานะในพันเนาะ
เออ
<laughs> วันนี้เรามาตกปลาปลาบ่อกันนะ ก็คือหมายเนี่ยข้างหน้าเนี่ย อ่าเป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านครับ นี่ ปีหนึ่งเขาจะจัดครั้งหนึ่งครับผม แล้วดูครับตอนนี้ประมาณน่าจะเจ็ดโมงเช้าอ่ะ อ่ามีพี่ๆน้องๆน้าๆนักตกปลาเนี่ยเริ่มทยอยกันมาลงเบ็ดแล้วนะครับ นู่น นี่ฮะ รอบๆบ่อเลยฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยนะ จะเก็บบรรยากาศให้ดูซะก่อนครับ ก็เดี๋ยว ตามไปลุ้นกันนะครับ ว่าการมาตกปลาของพวกเราคลิปนี้เนี่ย จะได้เรื่องไหม <laughs> ก็มาร่วมสนุกกับพี่ๆน้องๆน้าๆในชุมชนครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเปิดคลิปไว้แล้วแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม <laughs> นู่น บรรยากาศดีหมายสวยครับรอบๆอ่างนะเป็นต้นไม้รอบเลยคือถ้าใครมาเนี่ยก็ มาจอดรถเอาตามจุดตามตำแหน่งเลือกเอาได้เลยครับจะอยู่จุดไหน แล้วงานนี้เนี่ยจะขาดพี่วัดไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> คือจะบอกว่า เขาจะเก็บค่าคันนะครับงานนี้คันละสามสิบห้าบาทเนาะพี่วัดเนาะ เหยื่อที่ใช้วันนี้เนี่ยจะเป็นเหยื่อเขาเรียกอะไร อ่าลำปั้นเนาะ อ่าเพราะว่าปลาที่ บ่อเนี่ยมันเป็นปลาปล่อยที่เขาหาพันธุ์ปลามาปล่อยแล้วหนึ่งปีเขาเปิดให้ตกครั้งหนึ่งอะนะในพันเนาะ ก็จะเป็นปลาหน้าดินซะส่วนใหญ่ แต่วันนี้เนี่ยพวกเราจะโดนกันหรือเปล่า <laughs> ดูแม็กเขามีเก้าอี้มานั่งรอนะนี่ <laughs> มั่นใจแค่ไหนเนี่ย <laughs> เราลงเบ็ดลงเหยื่อกันเสร็จแล้วนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราลงเบ็ดเนี่ย จะเป็น จุดร้านค้าร้านขายเลยนะ จุดเก็บบัตรเก็บค่าคันครับ นี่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  ซุ้มข้างๆโดนแล้วครับ <laughs> ดูนะ ปลาอะไรครับมาลุ้นด้วยกัน แหม อ่า ดูนะครับ พี่เขาโดนแล้ว <laughs> เมื่อกี้ขึ้นแล้วครับทูมใหญ่เลยแต่ว่า ยังดูไม่ออกปลาอะไรอุ้ยตัวใหญ่ด้วยใหญ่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  มาแล้วนี่ ปลาฉลาม <laughs> มีคนตะโกนบอกว่าปลาฉลามนะครับ โอ้นี่ ปลาสวายใช่ไหมครับพี่ อือโอ้ดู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 ยังไม่ยอมยังไม่ยอม โอ้ยังไม่ยอมครับ <laughs> โอ้ยนี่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  <laughs> สวิงไม่ต้องแล้ว <laughs> เอา นี่ ปลาสวายนะ <laughs> ไม่มีมาเลยครับไม่มีมาเลย อ่าไซส์น่าจะ สามโลสองโลสามโลเนาะ พี่เขาผูกหางแล้วเดี๋ยวจะ ห้อยอยู่ขอบตลิ่งครับ <laughs> เอาแม่ นี่ อยู่ข้างๆซุ้มเรานะ <laughs> นี่ อย่างน้อยก็มีให้เห็นกันแล้วครับคลิปนี้ นาน เรียบร้อยครับผมอ่ะเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆครับ ลุ้นพวกเรากันด้วยว่า จะโดนบ้างหรือเปล่า สนุกสนานครับปลาตัว ตัวแรกขึ้นอยู่หน้ากองอำนวยการอย่างนี้พอดีเลยนี่ <laughs> เอา เอาแม็กเป็นไงเห็นแล้วนะ <laughs> นี่พวกเราอยู่ตรงนี้ครับ มาอีกแล้วครับเจ้าถิ่นเอาอีกแล้ว <laughs> เอา <laughs> เอา <laughs> ดูนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอลงล่างหน่อยครับทีนี้เอาชัดๆเลย <laughs> นู่นนู่นนู่นอุ้ย สายเดิมสายเดิม นี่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 ยังไม่ยอมมาอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ย สายเดียวกันครับสายเดียวกัน สวิงสวิงอยู่ที่ที่ผมนู่นแหละครับนู่นแหละ นู่นนู่นนู่น นู่นนู่น <laughs> มา มาสวิงมาแล้วสวิงมาแล้ว <laughs> นี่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  อ่า <laughs> ผู้ช่วยผู้ช่วยเป็นคนตักให้นะ <laughs> อ่าอ่าอ่า น่าจะใหญ่กว่าตัวแรกหน่อยเนาะ <laughs> ยัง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  <laughs> เอามาครับขึ้น โอ้ โตพอตัวแรกหน่อยเนาะ <laughs> นี่ครับ เท่าไหร่ครับสามโลเหรอ โอ้ อ้าว อันนี้ยังเด็กเหรอ <laughs> มัดหางแล้วก็ ไปขังไว้ริมบ่ออีกเหมือนเดิมครับ นี่มีหลายๆซุ้มนะ ฝั่งรอบๆบ่อโซนนู้นครับก็มีเริ่มเฮกันบ้างแล้วละกัน <laughs> น่าจะพอได้ตัวพอโดนกันอยู่ครับนุ่น จุดตรงนู้นน่ะเขาเฮกันแล้วครับเมื่อ สักครู่นี้ แล้วก็ไล่รอบบ่อมาเลยครับผม <laughs> แต่เรายังเงียบนะพวกเรายังเงียบครับ <laughs> ไอตัวตัวนั้นผูกไว้ตรงไหนครับพี่นี่ ใกล้กันป่ะ อ๋อนู่นนู่นนู่น อ๋อนู่นนู่นนู่นไงนู่นไง <laughs> ผูกไว้ด้วยกัน อ่า ก็ยังเห็นแต่สวายนะครับพวก ปลาบึกพวกยี่สกยังไม่มีใครเอาขึ้นได้เนาะแต่ว่ามีครับในบ่อเนี้ยเนี่ย ยี่สกใหญ่ๆบึกใหญ่ๆมีครับ ก็เดี๋ยวผมขอขั้นด้วย คนจัดงานวันนี้นิดนึงนะครับนะผู้ใหญ่นะนะผู้ใหญ่คนนึง อ่าโพธิกิจเนาะ
ครับผม
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบล
ทุ่งนนทรีครับ
ทุ่งนนทรี
ครับบ้านใหม่สามัคคี
บ้านใหม่สามัคคีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ครับ
ที่เป็นคนจัดงานวันนี้นะครับ
ครับ
ก็นะผู้ใหญ่จะจัดงานยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งเนาะห้าวัน
ครับ ครับ
วันที่ช่างณเดชน์มาถ่ายเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบแปดนะครับเป็นวันแรกก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปตัดคลิปแล้วก็ลงวันนี้เลยเผื่อใครอยู่รอบๆละแวกนี้หรือว่าไม่ไกลมากเนี่ยอยากมาร่วมงานอยากมาลองดู
อ่า
อ่าอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านเนี่ย ก็ลองมากันได้เนาะก็ วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะผู้ใหญ่แกแจ้งว่า
อ่า
จะ มีรางวัลให้หนึ่งสองสามสำหรับความใหญ่ของปลาเนาะ
ครับ
ก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆจากชุมชนนะเนาะก็ไม่ได้ถือว่าเป็นกิจจลักษณะอะไรมากมายก็คือ
เป็นสีน้ำใจที่มาได้ร่วมกัน
อ่า นั่นไงก็ใครอยากมามาได้เลยครับเดี๋ยวขอฝากเบอร์ไว้นิดนึงเผื่อมีใครมีอะไรที่จะติดต่อถามข้อมูลเบื้องต้นอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า ครับ
เบอร์
อ่าศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดครับ
สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะผู้ใหญ่คนนึงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านล่างเนาะเบอร์โทรนะครับผมอ่ะแต่เดี๋ยวเรา
ครับ ครับ
กลับไปลุ้นปลากันต่อเรายังไม่ได้เลยนะทีมเราได้แต่ถ่ายน้าเขาไปได้สองตัวแล้วนะ
อ่า ตอนนี้ก็อากาศก็ต้องดูที่อากาศด้วยนะครับนักตกปลา
อ่ะ ลมลมเย็นดินฟ้าอากาศ
ครับ ครับแต่บรรยากาศดีมาก
มีผลเนาะ บรรยากาศดีจะไม่ร้อนเนาะ
ครับ
แล้วก็ใครมีเหยื่อดีเหยื่อเด็ดอยากมาลองเนี่ยมาลองเลย
ครับ ก็ มาลองได้เลยครับ
อ่าอ่าโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปลุ้นปลากันต่อ ตอนนี้ก็ ประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วนะนายพาน แดดเริ่มอ่อนเนาะ เราก็ยัง ลุ้นกันอยู่ใช่ไหม <laughs> ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้นี่ ปลาไม่ค่อยกัดก็คือทีมจัดงานก็บอกนะปลาเนี่ยเยอะมากครับแต่ว่า เอ่อ อาจจะด้วยสภาพอากาศแล้วก็เหยื่อที่อาจจะแตกต่างกันไปเนาะคนที่ได้ก็มีใช่ไหมนายพาน มีมีแล้วก็ เอ่อตอนนี้ก็คนเริ่มทยอยกลับกันแล้วล่ะ นี่ <laughs> พอได้กันอยู่ครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเดินรอบไปถ่าย คนอื่นแบบโจ่งแจ้งเกินนะก็เกรงใจเขานะครับก็มีน้าที่ก็อยู่ซุ้มข้างๆกันเนี่ยได้เห็นเขา เยอะมาสองตัว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่อีกสักพักหนึ่งนะนายพาน แล้วได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก็ได้ลุ้นกันว่าจะปิดคลิปสวยๆไหมเนาะ <laughs> เย็นๆอาจจะกินพี่วัดว่าไงสู้ไหม สู้ไหม ยังนั่งเฝ้าอยู่นะ <laughs> นี่ของน้าคันนี้เขาได้สามตัวครับเดี๋ยวขอดูเขาหน่อย อ่า นี่ครับผม ของน้าเขานี่ได้ยี่สก ใหญ่ๆสองตัวแล้วก็สวายประมาณสามโลตัวหนึ่งครับ ยังขังเป็นๆอยู่เลยนี่ โอ้ แต่ว่าเขากำลังจะกลับแล้วครับเอานี่อ่ะ ใครอยากมาลองเหยื่อนะมีเหยื่อดีเหยื่อเด็ดมาครับ ยี่สกนี่ ตัวนี้สวาย นะนี่ที่เราถ่ายเขาสองช็อตเมื่อเช้าได้สองตัวนะพี่สวายแล้วนี่นะเจ้าของปลาข้างหลังนี่ยี่สกสองสวายหนึ่งแต่ว่าน้าบอกว่าปลามีอยู่นะ
ครับผม เยอะเยอะ
มีมีแต่อากาศมันเปลี่ยนวันเนี้ย
แต่วันนี้นี่ ใช่ใช่
เยอะมากปลา
วันนี้อากาศเปลี่ยน
ก็คือเราตั้งใจมาวันแรกเพื่อที่จะมาทำคลิปประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนเขาด้วย
เยอะมาก
ถ้าใครอยากมาลองเนี่ยมาครับมีเหยื่อดีเหยื่อเด็ดสูตรไหนสารพัดสูตรลับสูตรที่บอกอะไรมาเหอะ ก็ ก็เปิดห้าวันนะพี่นะ
ครับ
มาได้เลยค่าคันคันละสามสิบห้าบาทนะพี่
ห้าบาทถูก
อันนี้ก็คือถามจากคนที่เขาตกปลาได้นะแต่ช่องเรายังไม่ได้นะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมขอลุ้นต่อพี่
ได้เลยครับ
เย็นแล้วครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวพี่เขากลับแล้ว
ผมต้องเข้าสวนต่อ ครับผม โอเค
อ่ะ ไม่ต้องหัวเราะพี่วัดสุดท้ายเป็นยังไงยอมใช่ไหม ยังไม่ใช่วันของเราเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาใหม่ครับ
เดี๋ยวมาใหม่
ก็เดี๋ยวทยอยเก็บของเก็บเบ็ดกันละ นี่ตอนนี้ก็ คนกลับแทบจะหมดแล้วครับ เอออีกนิดนึงบ่อเขาเปิดเนี่ย มาได้ตั้งแต่ตีห้าหกโมงเช้าครับแล้วก็เนี่ย ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วก็เขาก็ยังให้ตกอยู่ นี่ครับคนตกอยู่ก็ยังอยู่ครับนี่ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะเอาง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเท่านี้เนาะ ทีมงานทั้งทีมครับรับผิดชอบร่วมกันวันนี้พลาดนะ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายมาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
เออรับผิดชอบกันหน่อยเดี๋ยวพี่วัด
ได้ได้ได้
บ๊ายบายหน่อยเออ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> ไปครับ